คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับวันพุธนะครับที่ 18 นะครับผม ธันวาคมพศ 2567 นะครับกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีปู่สวง หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่อยู่หลายงวดแอดมินก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี หลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะพี่น้องที่เคารพรักนะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดาสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคดาคาถาขอโชคขอหวยก็จดไว้แคปไว้นะครับผมเผื่อมีเลขธูปนะครับอยากจุดเสี่ยงโชคในวันพระยิ่งจะดีนักแล ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อารหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธนะครับที่19นะครับธันวาคมนะครับพ.18นะครับผม18ธันวาคมพ.ศ. 2567ให้ FC นะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไป เผื่อเพื่อนๆนะครับมีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้ FC พี่น้องที่ชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญปู่สวงก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัย ทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ